อยากกินละเซ่ฮะ กินให้ดู
มีอะไรบ้าง
อันนี้เหรอ อันนี้ก็แค่ผัดกระเจี๊ยบ
ผัดกระเจี๊ยบ
เออ
อันนี้อะไร
คนยังไม่มาคนยังไม่มา อันนี้ปันนี้เหมือนเต้าหู้อะ โรตีเราก็จะกินแบบสองแบบ เอ่อ อันเนี้ยเป็นโรตี เป็นโรตีนานเฉยๆ เป็นโรตีเหมือนเป็นแป้ง แล้วก็เอาไปทอดเฉยๆ เวลากินก็ต้องกินด้วยมือ ต้องเปิบด้วยมือ มา เออ ยังไม่ว่างเลยฮะ กินไหม กินไหม หิวข้าวเนี่ย กินเลย นะ กินเลยฮะ อันนี้ อันนี้พลัดท่าค่ะ เป็นอลูพลัดท่านะ ธรรมดานะ จะกินอาหารหลักร้อยไงให้อร่อยเนี่ย มากินกับมิลามา เอาเลย อลูพลัดท่าก็จะเป็นมันฝรั่ง กลืนน้ำลาย <laughs> อร่อยฮะ เออ มากับเวลามันต้องอร่อย
ไหนกินยังไงกินยังไง
กินมือเลยค่ะ มาวินามาเลย
อันนี้
วินามา อยู่ไหนเนี่ย วินามาหามิลาเลยหน้าก็ไม่ได้แต่งนะ
อันนี้ก็อันนี้ก็กินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ เราก็จะกินอะไรอย่างเงี้ยแหละ แบบนี้เลย
ประชาชนทั้งหลาย
เสียดายที่เราไม่มี ฮะ เสียดายที่เราไม่มีอันนี้เว้ย โยเกิร์ต โยเกิร์ต วินาอยู่แถวนี้ไหมมา มาหามิลา เดี๋ยวมิลาไปหา
อืมอร่อยอ่ะเครื่องเทศ
มันคือมันฝรั่ง ที่บดขยี้เสร็จแล้วก็เอาไปทอด บน บนกระทะแห้งๆนะ ขออนุญาตใช้ช้อน
กินยังไง
<laughs> นี่ไง
แบบกินแบบเมี่ยงได้ป่ะใส่เป็นคำๆอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ ได้ได้
อืม
กินโลด
สุดเลยครั้งแรกของสสิธร
กินแบบว่า ต้องกินมือนะ ร้อนนะ ร้อนนะ อร่อย อร่อย
อืม
อืม แค่เนี้ยฮะ
อันนี้อะไร
อืม อยากกินน่ะ อยากกินเลยอะแกงขนุนน่ะ ทำขายมาบอกนะ จะให้แกร็บไปเอา วินนา เวลาชอบกินที่มันเป็นอาลูเพราะว่าโรตีบางทีแบบต้องทำใหม่ๆเนาะมันถึงจะอร่อย แต่เนี้ยกินแบบกินร้อนๆไปเลยก็อร่อยดี ยิ้มบอกว่าพี่ง้อกินเผื่อด้วย ซื้อปัญจาบสวีทไปละเดี๋ยวส่งไปให้นะพิญญารอนะพี่ปัญญารอนะเดี๋ยวมิราจะซื้อไปซื้อส่งไปให้ ซื้อเราเรียบร้อย เดี๋ยวส่งไปให้กิน ดีปะ ไม่ได้มาแต่ได้กินด้วยกันไง กินกินเร็ว
นี่แหละนี่แหละเป็นการกินอาหารอินเดียครั้งแรกอร่อยมาก
กินเป็นเมี่ยงเลย
อร่อยจริงๆนะ
อืม ต้องกินอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือ หัวไชเท้า
อืม
ท่านผู้ชมมันน่ากินจริงๆ
ดูนี่ วินนาเวลาเรากินเรากินกันทางบ้านเนาะ <laughs> กินแล้วหิว <laughs> อืม ชีวิตมันเศร้าพอละฮะมากินข้าวดีกว่าฮะ จะเกิดอะไรขึ้นท้องต้องอิ่มใช่ไหมวินาฮะใช่ป่ะ อย่าคิดอะไรมาก <laughs> นี่ข้าววันนั้นเนี่ย นี่ สั่งปัญจาบสวีทเหมือนกัน เราสั่งปัญจาบสวีทนั่นแหละ เราก็มาเอา ซื้อไปหลายโลอยู่ กินอาหารมังกินอาหารมัง ไปซื้อกระดุม
บอกงิ้มว่ากินเผื่อแล้วนะโคตรอร่อยเลย
พี่ง้อบอกว่ากินเผื่อแล้ว พาหุรัดอะ สำเพ็งเนี่ย มันมีดีมากกว่าผ้านะจะบอกให้ เวลาเรามาพาหุรัดอะเราไม่ได้คิดว่าเรามาเพื่อที่จะแบบว่า มาซื้อผ้ามาดูผ้าไม่ใช่นะเพราะว่าเราซื้อผ้าจากอินเดีย อืมถ้าซื้อชิ้นละยี่สิบห้าโห ซื้อที่นี่โลสองร้อยกว่าบาทนะ คือเรามาพหุรัตน์เพราะว่าเรารู้สึกถึงความเป็น Little India เราชอบ คือมันกินอยู่ในสายเลือด มันอยู่ในสายเลือดนะ ชอบชอบ ชอบมาดม ชอบมาดม มาเดินดงแขก แล้วก็ขี้เกียจทำกับข้าวด้วย เพราะขี้เกียจทำกับข้าวก็ สั่งมาเลยดีกว่า หิ้วกลับบ้านเอา รู้ไหมว่าเสน่ห์ของปานี้มันคืออะไร เนี่ยดูดิ ไม่ใช่เอาเต้าหู้มาทำใช่ไหมวินารู้ใช่ป่ะ กว่าเขาจะได้เนี่ย เต้าหู้แบบเนี้ย ใช้ชีสใช้นมใช้เนยใช้สารพัดเลยที่เราเห็นเขาตัวเป็นๆนะที่เขาทำให้ดูอ่ะ อันนี้กินให้ดูเฉย มาแถวนี้เหมือนเป็นบ้าน รักนะเนี่ยก็เลยกินให้ดู <laughs> เหมือนเยาะเย้ยพวกนี้เลยฮะ มันอร่อยมาก เกรวี่ชีสมันอร่อยมาก มันไม่เหมือนพริกแกงไทยนะ ใช่ไหมวินา มันไม่เหมือนพริกแกงไทยเลย มันคนละ feel แล้วมันต้องได้อันนี้ อร่อยมาก
เดี๋ยวพาไปกินที่อินเดีย
เดี๋ยวถ้าไม่ไปอินเดียอีกรอบนึงจะพาไปกิน คือไม่ได้แค่กินนะ มีความสุขอะเวลาเพื่อนมาดูกันอย่างเงี้ย ดีดี พ่อแม่เราจะสอนเลยนะว่า ชีวิตมันจะเป็นยังไงก็ต้องกินข้าวให้อิ่มนะลูกอย่างเงี้ยเลยนะ รู้ป่ะ ท้องต้องอิ่มไว้ก่อนนะ กำลังถึงจะมา ใช่ป่ะ บางทีเราก็ต้องทลายกำแพงอะไรบางอย่างออกไปนะในชีวิตอะ บางทีคนเราเวลาทุกข์แล้วมันกินข้าวไม่ลงนะใช่ไหม วินาจำวันที่กินข้าวบูดได้ป่ะ รู้สึกยังไง มันก็คือข้าวไง เพราะกูต้องกินถูกป่ะ บูดกูก็ยังกินเลย ความรู้สึกเหมือนกัน อาหาร อาหารจานนั้นเมนูนั้นนะ มันจะห้าสิบหรือห้าร้อยนะ มันไม่ได้สำคัญว่าเรากินอะไรเว้ย แต่สำคัญว่าเรากินกับใคร เรากินกับพี่เรา ความหมายเนี่ยมันลึกซึ้งมากนะ เพราะ คือยากดีมีจนไงเราก็ยังอยู่ด้วยกันนะเนี่ยคือสิ่งที่ปรัชญาบ้านๆแบบมิลาเนี่ยอ่านมาทั้งชีวิตนะ เออมันน่ากินมาก เดี๋ยวจะทำให้ดูเลย อ่ะ <laughs> สิริพันธ์ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ดู จ๊ะเอ๋ดู จ๊ะเอ๋ดู <laughs> ฮะ หน้ามึน ต้องมีหัวไชเท้าแบบนี้ น้ำลายไหล อันนี้อันนี้โรตีลูกอร่อย เห็นไหมเนี่ย กว่าเขาจะบดหอมบด กระเทียมบดพริกไทยเปียกผักชีอะไรใส่นะ กว่าจะได้เป็นพาราท่าหนึ่งแผ่นเห็นปะ คิดดูดิ เราต้องรู้แหล่งมันนะ เราถึงจะกินแล้วมันแบบว่ามีความสุขอ่ะ คนทำก็มีความสุข เราเดินเข้าไปนะเขาถามเลยนะว่าเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆตั้งหลายเดือนน่ะนะเขาปิดตึกใช่ไหมเราเข้าไม่ได้วินาคิดดูดิ คนต้องกินต้องใช้อ่ะ ไม่มีงานทำจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวกินใช่ไหมพออีมิลามาซื้อแม่งทุกอย่าง ซื้อทุกอย่าง เมื่อเช้าขายผ้าได้แค่สามตัวนะ <laughs> ใช้ชีวิตเหมือนพระราชา <laughs> หน้ามึนหน้ามึน อุดหนุนคนกันเองนี่แหละนะ มันปะ มีคนแอบดู อืม มหาราณี รู้ไหมว่าเรากินโรตีครั้งแรกที่ไหน เรากินแค่ยี่สิบบาทเอง โรตีที่เรากินอ่ะยี่สิบบาทเองนะ ยี่สิบบาทที่กินเนี่ยโคตรอิ่มเลยนะ รู้ป่ะ มีแค่แกงถั่วถ้วยเดียวนะ ก็คือดาน ดานนี่คือเขาใช้ถั่วใช่ไหมพี่นาถั่วเขียวใช่ไหม แล้วเขาก็ต้มเป็นแกงอ่ะ ซึ่งน้ำแกงมันก็จะข้นๆหน่อยใช่ป่ะ บางบ้านต้มก็จะใสๆก่อน พอเคี่ยวไปเคี่ยวมามันก็จะข้นนะ กินกับข้าวอร่อยมาก กินกับข้าวอร่อยมากๆค่ะนะ แล้วถ้ากินกับโรตีเนี่ยนะ อย่างเงี้ย อย่างแป้งนานอย่างเงี้ย คือต้องกินตอนมันร้อนๆน่ะ เราเคยกินนะในในนั้นน่ะ มันจะมีถนนอยู่รูนึงอ่ะ ในตรอกนึงในบ้านเราเนี่ยแหละ ยี่สิบบาท ถ้าไปกินแถวแถวเอ่อ ถ้าไปกินแถวแถวประตูน้ำมันก็มีหลายร้านใช่ไหม เราเคยกินนะ มีราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทหกสิบบาทนะ นู่น ยันราคาหลักพันเลยในประตูน้ำอ่ะ แต่ตอนเนี้ย หลายๆรีสอร์ทหลายๆภัตตาคารเปิดไม่ได้ เพราะว่าประเทศอ่ะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เขาก็ต้องผันตัวไปทำอย่างอื่น ร้านรวงปิดกันระนาวเลยนะ ทุกคนเห็นไหมว่า ถ้าเราไม่ช่วยกันเองแล้วใครจะมาช่วยเรา หืม
หมดแล้ว
หมดแล้วเห็นไหม อร่อยอร่อย หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตฮะ ลำน้ำสุขสันต์ <laughs> ดีใจที่ได้มากินนะ ใช่ มันเป็นแหล่งโปรตีนเห็นไหม มันเป็นแหล่งโปรตีนเนาะ แล้วก็ คือมันดี มันกินข้ามวันได้อะพี่นะ นะฮะ ถ้าโรตีอย่างเงี้ย มันจะไร้น้ำมันไง เห็นไหม อาหารสตรีทฟู้ดที่อินเดีย ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทเองนะ นะ มันดีมากเลยนะ เวลาที่เรากินข้าวเรารู้สึกว่ามันมาจาก คนที่เขาขยันขันแข็งนะ ออกจากบ้านไปแล้วก็ไปหากินอย่างเงี้ย ที่อินเดียเนาะ นะวินา เราเคยกินหลายที่ใช่ไหม อย่าง ข้าวผัดกะหรี่อย่างเงี้ย ข้าวผัดผงกะหรี่เฉยๆอะ แต่ละที่ก็รสชาติไม่เหมือนกัน แต่ที่ไทยเราเนี่ย ได้หลายรสชาติมาก อยากให้มานะ อยากให้มา วันหลังมานัดพบกันที่นี่ไหม บ๊ายบาย ดูแลตัวเองดีๆ ใส่แมสดีๆ ล้างจานด้วย หน้าก็ไม่แต่งวินาดูสิ คิ้วก็ไม่ได้เขียน เนี่ยคือของจริงนะนะ เป็นคนที่ไม่ ไม่ชอบทำอะไรกับหน้าน่ะ ชีวิตก็อย่างเงี้ย เพียวๆเลย นี่เราจะบอกว่าคนลดน้ำหนักนะ แนะนำให้กินอันนี้เลยนะ กระเจี๊ยบค่ะ ลดคอเลสเตอรอล กระเจี๊ยบค่ะ ดีมากๆ อันนี้แค่ผัดเครื่องแกงมันนะ อร่อย เมื่อกี้เต็มชาม ตอนนี้จะหมดแล้ว มันนัว มันนัว อร่อยไหม มันกินข้าวเหนียวอะ มันกินข้าวเหนียวแจ่วบองฮะ อืม ดูแลตัวเองดีๆ ทุกคนเลย แล้วเราก็อยากจะบอกทุกคนนะว่า นะ อิ่มท้องไว้เนี่ย เดี๋ยวกายมันมีกำลังอ่ะ เดี๋ยวใจมันก็มีกำลังตาม ทำอะไรก็ต้องแบบอยู่ให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เงี้ย เนี่ย อย่างวันเนี้ย เรามาได้หลายเด้งมากๆเลย ขับรถออกมาจากร้านนะ เราก็มองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันอยู่รายล้อมรอบตัวเราอะ เรารู้สึกนะว่าชีวิตมันก็เท่านั้นเองอะ นึกออกไหม เราก็แค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่กำลังขับรถคันเล็กๆคันหนึ่งอ่ะมาตลาดพาหุรัดอ่ะเพื่อมาทำภารกิจอะไรบางอย่าง เวลาที่เราเจออะไรที่มันไม่สบอารมณ์เวลาที่เราเจออะไรที่มันแบบ ไม่ใช่ความรู้สึกของเราอ่ะบางทีเราก็ต้องปล่อยมันออกไปอะค่ะปล่อยวางมันเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเราอ่ะก็เหมือนเหมือนกันเท่าๆกัน จริงๆนะพอเราไปยึดถืออัตตาตัวกูของข้านะเราทำอะไรเราก็ไม่มีความสุข เหมือนมากินให้ดูเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันเปื้อนหรืออะไรนะก็เฉยๆก็คิดว่าลูกค้ากำลังเฮฮากันอยู่คิดถึงเราใช่ไหมว่าวันนี้เราไม่ได้ไลฟ์เลย ไม่ว่างเลยนะ ทำอย่างอื่นอยู่อะง่วนมาก ดูแลตัวเองกันดีนะ เดี๋ยวจะไปแล้ว อายุจะหมดแล้ว ได้อย่างที่ใจนึกได้อย่างที่ใจนึก ไปละ ซื้อกลับบ้านด้วย ซื้อกลับบ้านด้วยกินที่นี่ด้วย มอง <laughs> เขาก็ดูอีนี่มันทำอะไรแต่ชินแล้ววินามิลาไม่เคยมียางหน้าแหละ <laughs> ทำไปโดยธรรมชาตินะนะ ใช้ชีวิตไปอะไปแล้วนะ <laughs> เออไปละ ไม่มีฮะ <laughs> จะหมดแล้วดูดิกินอย่างเร็วเลยอ่ะ ฮะ กินอย่างเร็วอ่ะฮะ นี่ขนาดสองคนนะ อืมไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ